สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่องตลาดข่าวอีกเช่นเคยค่ะ กับดิฉันแอดมินคนเดิมค่ะ วันนี้นะคะมีประเด็นที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดจากเวทีการโหวตครั้งใหญ่แห่งปี นั่นก็คือไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยเฉพาะสาขาบันเทิงค่ะ อือหือ ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ดูเดือดมันทะลุประหลอดไปแล้ว และแน่นอนค่ะ ประเด็นที่เราโฟกัสในตอนนี้หนีไม่พ้นเรื่องของน้องต้นข้าวสุปรียาตราอุดม นักร้องสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรา ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการโหวต และก็มีเรื่องให้เหล่า เอฟ ซี น้องต้นข้าวนั้นต้องออกมาแสดงความสงสัยและวิเคราะห์กันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะทุกคน ช่วงนี้การโหวตของทางไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะในสาขาบันเทิงเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีหลายคนนั้นโฟกัสไปที่หมวด Rising Star นะคะ หรือว่าดาวรุ่งพุ่งแรง ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นศึกที่สูสีกันเท่าที่เคยมีมาก่อนก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดมีการอัปเดตจากแหล่งข่าวแล้วก็กลุ่มแฟนคลับน้องต้นข้าวสุปรียาอย่างไม่เป็นทางการออกมาว่า อันดับหนึ่งถึงอันดับสามเนี่ยคะแนนกำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนักหน่วง และอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่ากว่าคะแนน ซึ่งแม้ว่าทางแอดมินเองนะ ก็ไม่สามารถระบุตัวเลขอย่างเรียลไทม์ได้นะคะทุกคน เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปทุกวินาทีเลยทีเดียวค่ะ ที่แน่นอนขณะนี้นะคะ ณ ปัจจุบันที่หลายๆคนทราบกันดีของแต่ละคนคือ ทุกๆคนมีคะแนนที่ สามแสน คะแนนอัพค่ะ โอ้โห ทุกคนตัวเลขนี่มันชวนให้เราเนี่ยตื่นเต้นจริงๆค่ะ แอดมินเองก็ตื่นเต้นค่ะทุกคน และประเด็นที่มาของความสงสัยของเหล่า เอฟ ซี น้องต้นข้าวก็คือตัวเต็งคนใหม่ที่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาทาบทามคะแนนของทางน้องต้นข้าวได้อย่างน่าตกใจ ใครกันนะที่มาแรงแซงทางโค้งขนาดนี้ ล่าสุดค่ะทางกลุ่มบ้านฮักกลุ่มคนรักน้องต้นข้าวสุปรียา ก็ได้มีการออกมาโพสต์อัปเดตและพูดถึงประเด็นนี้อย่างชัดเจน เพื่อตอบคำถามที่หลายคนสงสัย ผู้มีคะแนนนำในหมวด Rising Star เนี่ยที่คะแนนโหวตสูงลิ่วขนาดนี้เนี่ยคือใครกันแน่ เพราะรายชื่อที่เรียกได้ว่าไม่เคยมีในหัวของ เอฟ ซี ต้นข้าวมาก่อนเลยก็ว่าได้สำหรับบุคคลนี้ คือไม่คิดเลยว่าคนคนนี้จู่ๆจะขึ้นแท่นมา เกือบจะแซงน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ และไม่ใช่คนเดิมนะคะทุกคน ซึ่งบุคคลที่กำลังขับเคี่ยวคะแนนสูสีกับทางน้องต้นข้าวในสาขา Rising Star นั้น มีอยู่สองคนค่ะ ซึ่งคนแรกนั่นก็คือแพทริกที่หลายๆคนทราบกันดี แต่อีกหนึ่งคนที่บอกเลยว่าขนาดแอดมินเองยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน นั่นก็คือ ที อาร์ หกสอง ฝ้าย พิรยามาริซ้อนค่ะ ท่านผู้ชมคะอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับฝ้ายพิรยานะคะ เธอคือ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันสิบหก และยังเคยคว้าตำแหน่งรองอันดับสอง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบหก อีกด้วยค่ะ ดีกรีไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ คุณฝ้ายนะคะเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงและนางแบบ และยังเคยดำรงตำแหน่งสำคัญคือผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาแล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า เอฟ ซี มหาศาลเหนียวแน่น บอกเลยว่านะคะทุกคนทราบกันดีค่ะว่ามีอยู่ทุกอำเภอในเมืองไทย การที่คะแนนจะพุ่งทะยานได้ถึงขนาดนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งคนที่มาแรงนะคะที่จะพูดต่อไปนี้ นั่นก็คือ ที อาร์ ห้าเก้า แพทริก ณัฐวัฒน์ค่ะ รายชื่อนี้ยิ่งใหญ่ระดับเอเชียเลยค่ะสำหรับแพทริก ณัฐวัฒน์ และรายชื่อของแพทริกเนี่ยต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ระดับเอเชียเลยค่ะ เหมือนที่แอดมินเคยพูดไว้หลายๆคลิปว่าน้องแพทริกเนี่ยดังไกลถึงประเทศจีนค่ะทุกคน สำหรับแพทริก ณัฐวัฒน์นะคะ เป็นนักแสดงและก็นักร้องลูกครึ่งไทยเยอรมัน ที่โด่งดังจากการเป็นอดีตสมาชิกวงบอยแบนด์จีนชื่อดังอย่าง อินทูวัน ค่ะ ซึ่งเดบิวต์มาจากรายการประกวด Produce Champ สองพันยี่สิบเอ็ด และปัจจุบันก็ได้ก้าวมาเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเต็มตัวค่ะทุกคน ความสามารถของน้องแพทริกไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สามารถพูดถึงได้ ห้า ภาษา และปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีนอีกด้วย ส่วน เอฟ ซี นะคะ จำนวน เอฟ ซี นั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ ระดับเอเชียค่ะ คะแนนพุ่งจึงพุ่งอย่างรวดเร็วอย่างไม่เกรงใจใครเลยค่ะทุกคน และต้องบอกเลยว่าแพทริกตอนนี้คือคะแนนกับน้องต้นข้าวเนี่ย คือแซงกันไปแซงกันมาจนแอดมินไม่สามารถออกมาการันตีได้ได้เลยนะคะ ว่าใครเนี่ยจะได้อยู่อันดับที่หนึ่ง เพราะว่าแต่ละคนนะโอ้โห คือพุ่งแซงกันแบบอย่างไม่เป็นอันนอนเลยค่ะทุกคน และปิดท้ายในคลิปนี้เนาะ อีกไม่กี่นาทีที่จะจบคลิปต้องบอกเลยว่าเนี่ยจะเห็นได้ว่าทั้งคุณฝ้ายแล้วก็ทางน้องแพทริกเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีกรีฐานแฟนคลับไม่ธรรมดาและก็แข็งแกร่งมากๆค่ะ ทั้งสองคนนี้กำลังขับเคี่ยวคะแนนสูสีกันนะคะ จนทะลุ สามแสน คะแนนไปแล้ว แต่ที่ทางบ้านฮักน้องต้นข้าวสุปรียาเน้นย้ำและอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนจงภูมิใจคือ ท่ามกลางกลุ่มคนในวงการบันเทิง ที่เป็นนักแสดงนางแบบนักร้องระดับเอเชียเหล่านี้ กลับมีเด็กอายุเพียงแค่ สิบสาม ปี ที่เริ่มต้นจากการเป็นนักร้องเปิดหมวกข้างถนน เป็นเพียงนักร้องประกวดที่เพิ่งเข้าสู่วงการมาได้แค่ สี่ถึงห้า เดือนเท่านั้น สามารถไปเทียบชั้นกับนักร้องนักแสดงระดับเอเชียได้อย่างสูสี นี่คือสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดค่ะ การที่น้องต้นข้าวสุปรียาสามารถทำคะแนนได้ทัดเทียมกับนักแสดงแล้วก็ศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศและเอเชียได้ขนาดนี้ ถือเป็นการพลิกโอกาสและย้ำเตือนความดังของน้องต้นข้าวสุปรียาได้เป็นอย่างดี ว่าน้องนั้นดังเทียบชั้นระดับดาราชั้นนำในประเทศไทยแท้จริงๆค่ะทุกคน ดังนั้นค่ะ หาก เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียายังอยากเห็นน้องต้นข้าวประสบความสำเร็จ และอยากให้น้องชนะศึกในครั้งนี้ สิ่งเดียวที่เราทำกันได้คือการโหวตกระหน่ำไปให้โลกรู้จัก ถ้าโลกได้บันทึกว่าเด็กหญิงที่ร้องเพลงข้างถนนลูกสาวของเราคนนี้ได้ขึ้นบิลบอร์ดไทม์สแควร์ที่นิวยอร์ก บันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่ง เอฟ ซี อย่างพวกเราเคยร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันกับลูกสาวต้นข้าวนั่นเองนะคะทุกคน และขอเน้นย้ำอีกครั้งค่ะ ในขณะที่เรากำลังสู้ศึกในหมวด Rising Star นั้น อย่าลืมสาขาหลักที่น้องต้นข้าวเข้าชิง นั่นก็คือ ที อาร์ แปดสิบ สาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีค่ะ ดังนั้นค่ะ ยังไงก็อย่าพากันลืมเข้าไปโหวตให้น้องต้นข้าวด้วยนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นลิงก์หรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ของไทยรัฐอวอร์ดสามารถเข้าไปได้เลย ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียานั่นเองนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ตลาดข่าวนะคะ ก็มีเรื่องราวความดูเดือดในการโหวตศึกช้างชนช้างมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ